สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้ครับผมเป็นคลิปสรุปนะครับ หวยลาวนะครับโค้งสุดท้ายของหวยลาวพัฒนานะครับ ตามสัญญาว่า เมื่อทำเสร็จแล้ว คัดเสร็จแล้วก็จะรีบลงให้ดูนะครับ เพื่อจะได้นำไปเป็นการตัดสินใจของ เอฟ ซี นะครับเป็นแนวทาง นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะดูตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม ให้มีแต่ความโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผมเรามาพูดคุย กันนะครับ คลิปแรก อี พี หนึ่ง นะครับผม อี พี หนึ่ง เลขนาคราชนะครับผมเน้นให้ไปที่ นะครับผมไปดูตัวเด่นกันนะครับ เน้นไปที่ห้านะครับผมแล้วก็ สาม หก เจ็ด แปดนะครับสาม หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็ สองนะครับ เด่นมากเด่นน้อยตามนี้นะครับ อันนี้คือ ไปเอาแค่ตัวเลขนะครับแต่ก็ฟังไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับคลิปแรกนะครับที่มันชน อี พี หนึ่ง ชนกันก็มีคู่นี้ครับผม มีห้าสามนะครับ กับหกสอง นะครับ ครับ ที่ชนกันเยอะนะครับส่วนที่นะครับ ที่ชนกันสองครั้งนะครับผมก็มี ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดนะครับผม เนี่ยครับชุดนี้ทั้งหมดครับสามชุด นะครับ สามห้าเรามีอยู่แล้วนะครับที่เราพูดไปตะกี้นะครับสามห้า ที่ทำค้างไว้นะครับ ทีนี้มาดูครับผม สรุปโค้งสุดท้ายเลขราช นะครับ เลขราชยกมาทั้งหมดตัวที่คุยกันตะกี้เนี่ยครับผม นะครับให้วิ่งลูดไว้นะครับที่ ห้ากับแปด ห้ากับแปด เดี๋ยวนะครับเลขราชหยิบปากกาแล้วก็เปิดตำราไปด้วยนะ ห้ากับแปดนะครับ ห้ากับแปด เราทราบอยู่แล้วว่าตัวเน้นหลักของเราก็คือห้ากับสาม ห้าสามกับหกสองนะครับ ห้าสามกับหกสอง เลขราชเน้นไปที่ ล่างนะครับ พอดีมี เอฟ ซี นะครับผม คอมเมนต์มาว่าตัวตัวหนังสือตัวเลขเล็กไปนะครับก็จะพยายามเขียนให้ชัดเจนตัวใหญ่ ล่างกันบนนะครับ กันบน ทีนี้มาดูนะครับผม ตัวเลขข้างบนนี้ครับผม คือเป็นชุดเต็มที่เลขราชเอามาวินคัดให้ดูนะครับ ถ้าไม่ชอบใจในส่วนที่เลขราชเน้นให้นะครับล่างห้าสามกับหกสองกันบนนะครับ ก็มาดูครับโซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นเลขล่างนะครับ ล่างนะครับล่างกันบนนะครับ ล่างกันบนขอขอขอโทษทีครับ ล่างกันบนนะครับ โซนนี้ครับผม เป็นบนกันล่างนะครับ นะครับทำไว้เป็นสองหมวดนะครับ มาดูส่วนที่เลขราชเน้นนะครับผม เลขนาคราชเน้นไปห้าสามกับหกสองนะครับ เหมือนในคลิป อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สองนะครับ อี พี สอง นะครับ ใช้ปากกานี้ดีกว่าครับ เอฟ ซี จะได้มองเห็นนะครับ ล่างกันบนครับ บนกันล่างนะครับ นะครับผม ส่วนตรงนี้ครับผม ห้าสามกับหกสองเลขล่างเน้นไปที่ ล่างกันบนนะครับ ส่วนเจ็ดแปดนะครับ นี่ครับโซนนี้นะครับผมโซนนี้ ถ้าไม่ชอบใจเจ็ดแปดก็เลือกเอานะครับมีทั้งหมดอยู่แปดตัวนะครับแต่เลขลาดเน้นให้ก็คือเจ็ดแปด นะครับ กันเบิ้ลที่แปดแปดนะครับ บนกันล่างนะครับ กันล่าง นะครับ เห็นตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับผม เจ็ดแปดนะครับ เลขราชติดดาวไว้ให้เลยสามดาวนะครับจะได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เจ็ดแปดสามดาว ถ้าเจ็ดแปดไม่มานะครับถ้าไม่ชอบใจนะครับผม กันเจ็ดเก้าไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมกันเจ็ดเก้าไว้นะ เจ็ดเก้า ตัวกันนะครับ ตัวเดียวนะครับที่กัน มันจะมีเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดห้านะครับ เจ็ดเก้ากันนะครับ นะครับถ้าแปดไม่มาถ้าไม่มาเจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดเจ็ดเป็นเลขห้ากลับมาให้แล้วนะครับแปดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขถือว่าน้อยครับเพราะว่าแปดแปดปกติเราจะแยกออกไปแล้วเรามารวมใส่ไว้ให้นะ เน้นบนกันล่างนะครับ ส่วนล่างนะครับห้าสามกับหกสอง ส่วนตัวเลขราชชอบหกสองมากกว่าห้าสามนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่มานะครับพูดถึงความชอบส่วนตัวนะครับชอบหกสองมากกว่าห้าสาม แปดตัวนี้ครับผมห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ล่างกันบนนะครับ นะครับแบ่งเป็นสองหมวดนะครับ กลุ่มนี้บนครับกันล่างกลุ่มนี้ล่างกันบนนะ คัดมาให้แล้วนะครับสามคู่นะครับคัดมาให้สามคู่ นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยเลขราชนะครับ ร้อยเลขนาคราช เก้า สอง สาม เก้า สอง สาม หนึ่ง เลขราชเน้นไปที่สองนะครับ พอเน้นที่สองปุ๊บเลขราชจับมาเป็นแพทเทิร์นให้ดูนะครับเลขราช เน้นไปที่เจ็ดแปดบนเลขราชก็จับไปที่สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด นะครับ สองเจ็ดแปดแล้วก็ นะครับเก้าเจ็ดแปดนะครับ ติดดาวไว้ให้ที่สองเจ็ดแปดนะครับ หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจนะครับ รีบทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็ทำให้ดูเลยนะครับ อย่าไปมองว่าตัวเลขมันเยอะนะครับจริงๆมันมีไม่กี่คู่นะครับมีแค่ ครับสามคู่เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าไม่ลงให้ ถ้ามันไม่ออกมาห้าสาม หกสอง เจ็ดแปด เอฟ ซี จะน่าเสียดายมากเลยครับเพราะตัวเลขมันเข้า จะมาโอดร้องควรทีหลังไม่ได้ครับผมว่า นี่แหละครับคือความเสี่ยงเพราะนั้นเลขทำให้ดู นะครับ เน้นก็เน้นให้ดูแยกก็แยกให้ดูบนล่างนะครับกันกันไว้บ้างนะครับไม่ใช่บนก็บนอย่างเดียวล่างก็ล่างอย่างเดียว ฟังที่เลขราชพูดนะครับเห็นไหมครับว่าล่างกันบนบนกันล่าง นะครับ เวลาเราลงทุนเราต้องมีวิธีการกันนะครับเพื่อไม่ให้นะครับ ขาดทุนนะครับให้มีกำไรนะครับ นะครับ เพราะ นะครับ เขาทำขึ้นมา ก็เป็นบ่อตกปลาบ่อใหญ่ก็คือความโลภครับ อันนี้เลขราชไม่ได้ว่าใครนะครับพูดให้ฟังด้วยความเป็นจริงว่า นะครับ เจ้ามือเขาตกปลาบ่อใหญ่ไว้นั่นคือความโลภ นะครับ เพราะถ้าเราไม่โลภเรามีสติเราก็จะได้กินเจ้ามือนะครับเพราะอะไรครับเพราะเราเห็นเหยื่อแต่ถ้าเราตะคุบเหยื่อเลยโอกาสพลาดนะครับผม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาตกเหยื่อไว้นะครับ เพราะนั้นนะครับ ขอให้มีสติ สำหรับเลขราชคัดให้ครับผมย้ำอีกทีครับ สามชุดนะครับห้าสามหกสอง เน้นล่างกันบน เจ็ดแปดคู่เดียวครับผมเน้นบนกันล่าง ชอบมากที่สุดคือหกสองกับเจ็ดแปดครับผม สามตัวสองเจ็ดแปดครับ หลักร้อยเก้าสอง สามหนึ่งชอบที่สองครับ นะครับ ไปวิเคราะห์เอานะครับผมถ้าไม่ชอบตามที่เลขราชพูด ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ถูกกันทุกคนนะครับผมขอให้เลขราชคัดตัวมาถูกทั้งบนทั้งล่างครับแตกสองตัวบน สามตัวบนสองตัวล่างด้วยครับผม เข้าตัวรูดบนล่างด้วยนะครับผม สาธุขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภครับผม รวย รวยรวยครับผมสวัสดีครับ